มีคนตามสืบ มีคนตามสืบ โอ้ ดูเหงื่อ ได้ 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 พ่อปิดพัดลมตัวนี้ด้วย ตัวใหญ่ มาจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคน ว่ามาแล้ว มาอีกแล้วจ้ะ มาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิม คลิปนี้ โอ้โห ต้มเส้นจ้ะ มีเมนูมื้อเที่ยง คุณชายทำให้กินวันนี้ ทุกคน แบบแซ่บ แบบเลิศมาก ก็เลยจะชวนทุกคนมากิน อากาศประเทศไทยมันร้อน แต่ว่าฉันก็อยากกินร้อนๆ อยู่เด้ อร่อย อุ้ย ฉันลืมตะเกียบ พ่อ เผื่อตะเกียบด้วย เอาไปเอาเอง รอแป๊บหนึ่ง มาแล้ว มาจ้ะ มากินกัน แล้วฉันก็จะเล่าอะไรให้แกฟังเด้อ อร่อยอ่ะ ต้มเส้นจ้ะ ตีนไก่ อร่อย น้ำตาจะไหล เลือดนุ่มๆ กินกับน้ำซุปแบบเข้ากัน มันดี มีลูกชิ้นด้วยนะ แต่แพทไม่ใส่ลูกชิ้นมา แพทไม่ชอบกิน เลือดไก่จ้ะ เขาฝนตกกันเต็ม กะโคลงโคราช เอกะปากชงปากช่อง โคราชไม่มีจักเม็ด จะกินทำยังไงฝนจะหาย ฝนตกจะได้หายร้อน ดูคลิปในบ้านมาก่อนแล้วเนี่ย ร้อน ร้อนไม่อยากออกข้างนอกเลย แทะตีนให้ดู หอมกระเทียมเจียวจ้ะ น้ำซุปก็อร่อย ฝีมือคุณชายนะจ๊ะ สามีฉันเป็นคนทำให้ฉันกินวันนี้ เลิศ ขออนุญาตคายก้างนะจ๊ะ อร่อย ทำง่ายด้วยทุกคน ใครอยากกิน จัดเลยจ้ะ โครงไก่ ใครชอบ ใครไม่ชอบเนื้อไก่ ใครชอบเนื้อไก่ก็ฉีกใส่เลยจ้ะ
ว้าว เยี่ยม
รับตรวจวันไหนนะ
9 กับ 3
ฮะ กรุงเทพได้เหรอ
ได้ ทำงานเสาร์อาทิตย์ บอกป่านู่นแล้ว จ้ะ
เขาเพิ่งบอก หรือว่าเขาบอกนานแล้วนะ
เพิ่งบอก จะบอกเมื่อเช้า 3 กับ 9 แต่ 9 รู้แล้ว แต่ 3 ต้องมายืนหน้าแถวถึงรู้
ไปยืนหน้าแถวมาเหรอมัน
บอกว่า มีอะไรเขาพี่นูนเขาก็บอกคนยืนหน้าแถวก็บอกว่า จะไปพาไปถอดกระเบื้องล้าง
เบื้องไหน ไม่
กระเบื้องกับมุ้งลวด เลือดไก่ อยู่ได้ถึงเย็นแล้วนะกับข้าววันนี้
ไม่ซื้อแล้ว
ถ้าจะทำเกาเหลาหรอไม่
ฮะ
กินเกาเหลาตอนเย็นเหรอ
ข้าวในหม้อ ตักแช่แข็งแล้วเอากระสอบปัก
เอาไปผัดเหรอ
ก็กินอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าเสียบไว้อย่างเงี้ยมันแข็ง เสียดายข้าวเมื่อวานก็ทิ้ง วันไหนไม่หุงไม่ต้องก็อยากห่อถามหา วันไหนกูหุงก็ไม่เห็นห่อ เน้นๆจ้ะ แบบ
เคี่ยวแล้ว
กระดูกอ่อน
อ๋อ ว่ามีอะไรเขากรอบ
<laughs>
สงสัย
โอ๊ย เขากินไม่ได้เยอะว่ะ อิ่มนะทุกคน เป็นคนกินน้อย ที่ว่าจะมาทำอาหารรายการนั่งกินแบบเหมือนเขาน่ะ ไม่น่าทำได้ไง เพราะว่ามันกินได้ไม่หลาย อันนี้เดี๋ยวไปกินต่อตอนบ่าย ให้ไปตัดผมได้ไหมเนี่ย
อืม แต่ ฝากทำใส่กล่องให้บอกอ๊อฟนะ
ฮะ
ฝากทำใส่กล่องให้บอกอ๊อฟ อีกสัก 10 นาทีนะ
เกาเหลาเหรอ เกาเหลาเหรอ
มีเส้นปะ เส้นหมดเต็ม
เส้นก็มีแต่ว่า เออ มันอยู่กับใคร คาวีเหรอ
ใส่เส้นเล็กให้มันหมด
อุ้ย มันอืด วุ้นเส้นก็ได้ โอเคทุกคน เพราะว่าไปก่อน
อิ่มแล้วก็ไป
อิ่มแล้วจ้ะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ เด้อ